เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ มีตัวประกอบกี่ตัว มาดูกัน
ตัวนี้จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเขาอยากรู้ว่าเฮ้ยมีตัวไหนนะฮะตัวคำว่าตัวประกอบคือมีตัวเลขอะไรที่หารไอ้นี่ลงตัวบ้าง ที่หาร เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ลงตัวบ้างนะครับโอเคไหมมันก็เริ่มไล่ไล่ไปหนึ่งนะฮะสองหารได้ไหมสามหารได้ไหมสี่หารได้ไหมโอ้ไปเรื่อยๆเยอะแยะเลยนะครับถ้าเราทำอย่างนั้นก็ไม่จบสักทีนะฮะมัน เจ็ดพัน กว่านะฮะ เราไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับวิธีการก็คือเราก็จะพยายามทำให้ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นี้ อยู่ในรูปของอะไรครับการยกกำลังนะฮะเอาตัวเลขมายกกำลังอะไรคูณตัวเลขยกกำลังอะไรคูณตัวเลขยกกำลังอะไรไปเรื่อยอย่างนี้นะครับไปเรื่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองหารสั้นก่อนนะครับหาตัวประกอบมันก่อน เจ็ดห้าหกศูนย์นะครับ เอาเท่าไหร่ดีอะเอาห้าหารดีกว่าฮะตัวเลขจะได้ลดลงมาหน่อยห้าอะไร ห้าหนึ่งเป็นห้าอันนี้เหลือเศษสองนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้าอะไรห้าหนึ่งเป็นห้าแล้วเศษหนึ่งนะครับห้าสองเป็นสิบ เอาอะไรอีกอ่ะเอาเศษสองก็ได้ลงท้ายสอง สองอะไรฮะสองเจ็ดสิบสี่เหลือเศษหนึ่งนะก็เป็นสิบเอ็ด สองห้าเป็นสิบแล้วก็เศษหนึ่งเป็นสิบสอง สองหกสิบสอง อ่าเอาเท่าไหร่ดีอ่ะสองก็ได้อ่ะสองอะไร สองสามเป็นหกเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบห้าสอง อ่าสองเจ็ดสิบสี่นะฮะเศษหนึ่งเป็นสิบหกสองแปด หารได้อีกสองอะไรฮะสองหนึ่งเป็นสองเหลือเศษหนึ่งนะครับเป็นสิบเจ็ดสองแปดสิบหกนะฮะสิบหกเศษหนึ่งเป็นสิบแปดสองเก้า อันนี้น่าจะเอาเลขอะไรเลขสามดีกว่านะครับสามหกสิบแปดนะครับ สามหกสิบแปดแล้วก็สามสามเป็นเก้านะครับสามอีกทีสามสองเป็นหกสามหนึ่งเป็นสาม สามอีกทีสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดนะฮะให้เป็นถึงจำนวนเฉพาะ โอเคงั้นตัวเลขพวกนี้ครับต้องเป็นเลขอะไรครับเขาเรียกว่าจำนวนเฉพาะนะครับจำนวนเฉพาะ โอเคไหมฮะอ่าก็หาตัวเลขนี้สองไม่มีกี่ตัวล่ะสองมีสามตัวก็สองยกกำลังสาม แล้วก็สามมีกี่ตัวสามมีสามตัวก็สามยกกำลังสาม แล้วก็ห้ามีกี่ตัวห้ามีหนึ่งตัวยกกำลังหนึ่งนะครับเจ็ดมีกี่ตัวเจ็ดตัวเดียวนะครับก็เจ็ดกำลังหนึ่งไปนะครับจากนั้นนะครับเขาบอกว่าเอ่อถ้าจะหาตัวประกอบนะฮะ ตัวประกอบ ตัวประกอบ ทั้งหมดนะครับก็เกิดจากนะครับมันมีสูตรก็คือเอาเลขชี้หลังเนี่ยเลขชี้หลังเลขชี้หลังเลขชี้หลัง ให้นำเลขชี้หลังบวกหนึ่ง นะเลขชี้ บวกหนึ่ง คูณไปเรื่อยนะบวกหนึ่งคูณไปเรื่อย จบนะฮะประมาณเนี้ยบวกหนึ่งไปเรื่อยมีกี่ตัวก็มีทั้งหมดสี่ตัวก็คูณไปเรื่อยบวกหนึ่งนะครับเช่นตัวนี้นะครับมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ อ่าตัวนี้เลขสามใช่ไหมบวกหนึ่ง อันนี้เลขสามเหมือนกันคูณกับบวกหนึ่ง เลขหนึ่งนะครับบวกหนึ่งไป อันนี้เลขหนึ่งก็บวกหนึ่งไปโอเคจบนะฮะ อ่ะก็สามบวกหนึ่งได้สี่ได้สี่นี่ได้สามนี่ได้สองคูณสองนะครับ อ่าสี่สี่สิบหกสิบหกคูณสี่ก็เป็นเท่าไหร่หกสิบสี่ไปนะครับจบ